สวัสดีครับ ผมอ๊อฟเสียพนันวันต่อวันนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันในคลิป EP ที่ 17 ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ ที่กดติดตามให้แล้วก็เป็นกำลังใจให้มาโดยตลอด วันนี้ผมก็จะมีเรื่องราวของน้องผู้ชายคนหนึ่ง อยากจะมาเล่าและมาแชร์ให้ทุกคนฟัง ก่อนที่พวกเราจะไปฟังเรื่องราวของน้องผู้ชายคนนี้ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาร่วมกิจกรรมนะครับ ก็คือถ้าใครได้ฟังคลิปของผมในแต่ละคลิปเลยนะครับ มีอยู่ 4 ช่อง ให้ทุกคนน่ะลงคำว่าบว1นั่นหมายความว่าคุณน่ะเลิกพนันได้แล้ว 1 วัน และพอวันต่อไป คุณก็ลงบว2หรือบวก3เดี๋ยวผมจะดูนะครับ ว่าคนนี้เลิกพนันได้กี่วัน แต่ถ้าใครหวนเนี่ยให้เขียนคำว่าลบเลยนะครับ สิ่งที่คุณทำมานั่นคือมันไม่มีความหมายแล้ว ตัวผมเองก็จะได้รู้ แล้วเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจทุกคนรวมถึงเพื่อนๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ เขาจะได้รู้ว่าเราเนี่ยเลิกพนันมาได้1เดือนก็คือ30วัน แต่ก็มาพลาดท่าในวันนี้มันเป็นเพราะเหตุผลอะไร ลงตามความเป็นจริงนะครับ อย่าโกหก เพราะว่าพวกเราอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็เหมือนพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ดูแลกันไป ตามนี้นะครับ คลิปไหนก็แล้วแต่ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลย ให้ลงคำว่าบว1ก็คือเลิกได้1วัน วันต่อไปก็บว2บว3ถ้าผมทำคลิปได้3เดือน หรือใครไม่เล่นพนันเลย นั่นหมายความว่าคุณเลิกพนันได้90วันนะครับ แล้ว90วันของใครบางคนที่ยังไม่เลิก จะเป็นเงินเท่าไหร่วงเล็บถ้าเราเสียทุกวัน ผมคิดดูแล้วน่าจะเป็นหมื่นเป็นแสนอย่างแน่นอนนะครับ ขอให้ทุกคนนะทำตามที่ผมบอกก็คือเลิกพนันวันต่อวันนะครับ โอเคนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของน้องผู้ชายคนนี้ไปพร้อมๆกันนะครับผม สวัสดีครับพี่อ๊อฟวันนี้ผมอยากจะมาแชร์เรื่องราวการเสียพนันของตัวผมหน่อยครับ ผมอยากเลิกพนันมากครับ พอจะดีขึ้นมาหน่อย ก็กลับไปเล่นเหมือนเดิมอีก ผมชื่อหนึ่งอายุ 35 ปีทำงานเป็นพนักงานในโรงงานแห่งหนึ่ง เงินเดือน 20,000 กว่าบาทครับ มีแฟนมีลูก2คน ผมติดสล็อตมาจองเวรครับ เล่นมาได้2ปีครับ ช่องทางในการรู้จักก็มาจากเพื่อนๆในที่ทำงานนี่แหละครับ โดยเรื่องราวของผมต้องย้อนกลับไปในปี 2566 ครับ ผมเห็นพวกเพื่อนๆ เขาพากันปั่นสล็อตวงเล็บมาจองเกลือ แล้วก็ได้กำไร ใจก็อยากได้เหมือนเขา แต่ก็ยังไม่กล้า เพราะกลัวมันโกง เสียดายเงิน แต่พวกเพื่อนๆ ก็พากันบอกว่าไม่ต้องกลัว เล่นไปเลย ฝากน้อยๆ ได้กำไร100-200ก็พอ เมื่อผมได้ยินแค่นี้ ก็ตัดสินใจเข้าข้างตัวเองทันที และก็ได้ทำการสมัคร พอสมัครเสร็จแล้วก็เติมเงินเข้าไปเล่นครับ เล่นเกมมาจองเวร ปั่นเบทละ 1 บาท ได้บ้าง เสียบ้าง มันก็สนุกดีครับ จำได้ว่าวันนั้นผมเสียครับ จากการเติมเงินเข้าไป 200 บาทครับ และผมก็ได้หยุดพอก่อน แต่พวกเพื่อนๆ เขาก็พากันได้กำไร บางคนเติมเข้าไป 500 ได้มา 1,000 กว่าบาท โฆษณากันยกใหญ่ ผมก็อิจฉาเขาครับ ได้แต่คิดว่า เดี๋ยวก็คงถึงคิวเราบ้าง และหลังจากนั้นมา ถ้าว่างเมื่อไหร่ ก็เติมเงินเข้าไปเล่นครับ มันก็มีได้บ้าง เสียบ้าง แต่มันก็ยังไม่เกิดภาพจำที่ติดตาครับ จนมีอยู่วันหนึ่ง ผมได้โดนมันกินก่อนก็คือหมดไป 500 บาท และผมก็ไม่ยอมเติมเงินเข้าไปสู้อีก 500 บาทครับ เริ่มขยับเบสขึ้นเป็นเบสละ 3-5 บาท จนปั่นไปได้สักพัก วายก็มาได้ตัวกินแพงๆอยู่เหมือนกันครับ และในที่สุดก็เข้า scatter ครับ มาครบ 3 ตัวเลย ผมดีใจมาก และมันก็แจกต่อเรื่อยๆ และในจังหวะรอบที่ 5 ก็ได้เข้าฟรีในฟรีอีก ได้มาอีก 10 รอบ ผมโคตรดีใจเลยครับพี่อ๊อฟลุ้นกันยาวเลยใน bet ที่ 5 บาท แต่โดยรวมมันก็ยังดีอยู่ กินต่อเนื่องเรื่อยๆ และแล้วพอครบรอบนั้นวงเล็บเข้าฟรี 2 ครั้งนะครับ ผมบวกมาเกือบหมื่น และนี่มันก็คือภาพจำของตัวผมเลยครับ และผมก็ได้ถอนไม่นาน ยอดเงินก็เข้าบัญชี พอได้เงินมาแล้วบางส่วนวงเล็บ 3,000 บาทนะครับ ก็เอาไปใช้หนี้ญาติพี่น้องที่ยืมเขามาครับ ให้ลูกอีก 2,000 แต่แฟนไม่รู้ว่าผมแอบเล่นการพนัน เหลืออยู่ 4,000 กว่า ผมก็เก็บเอาไว้เป็นทุน ในการเล่นต่อไปครับ และหลังจากนั้นมาเลย ผมก็เล่นทุกวัน เอากำไรวันละ 200 ถึง 300 บาทก็พอ แล้วในช่วงนั้นมันก็แจกให้ครับ จึงได้เหลิง และวันๆก็คิดถึงแต่มัน อยากได้กำไรจากมันทุกๆวันครับพี่อ๊อฟ ผ่านไป 4-5 เดือน เริ่มมีเงินเยอะขึ้นวงเล็บจากการเล่นสล็อตมาจองเวรนะครับ ชีวิตลงตัวมากครับพี่อ๊อฟ ลูกก็มีกินมากขึ้น ส่งเงินไปให้ลูกเรื่อยๆ บางเดือนให้ถึง 2-3 ครั้งนะครับ เหมือนจะมีระบบการจัดการที่ดี กับพฤติกรรมของตัวเองครับ จนเข้าปี 2567 ผมได้รู้ซึ้ง ถึงพนันออนไลน์เลยครับ เติมเงินเข้าไปเล่นเมื่อไหร่ ก็โดนมันกินตลอด ขนาดปั่นเบสละ 1 บาท ก็แทบจะไม่ได้อะไรเลยครับ เงียบมาก ยิ่งไปเห็นคนอื่น เขาเล่นได้ ก็อิจฉาเขาครับ อยากได้เหมือนเขา ก็จะพยายามฝืนตัวเอง เติมเงินเข้าไปเล่นเรื่อยๆ แต่ดูแล้วเติมไปเท่าไหร่ ก็หมดเท่านั้นจริงๆครับพี่อ๊อฟ ยิ่งเล่น ผมก็ยิ่งเสีย และก็เสียทุกวัน วันละ 700-800 บาทบ้าง วันละพันบ้าง เงินที่ได้มันมาวงเล็บกำไรนะครับ มันเริ่มเอาคืนแล้ว จนจำได้ว่า ในแต่ละเดือน ผมหมดไปกับมาจองเกลือ ก็เกือบเกือบ 30,000 บาทครับพี่อ๊อฟ และก็ได้สัญญากับตัวเองตลอดว่าจะเลิกแล้ว ไม่เล่นแล้ว ไม่เอาแล้ว การพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดี เล่นแล้วมีแต่เสียกับเสีย แต่พอเอาเข้าจริงๆ ไม่เกิน1อาทิตย์ ก็กลับไปเล่นใหม่ เพราะยังมีเงินในบัญชีอยู่ครับ บางทีได้กำไรในช่วงเช้า 500 บาท แต่ก็มาเสียเที่ยง 1,000 บาท ขาดทุนเหมือนเดิมครับ หงุดหงิด ได้แล้วไม่เอาอะไรประมาณนั้นครับ จนเริ่มติดหนัก เล่นทุกวัน อยู่ห้องก็แอบแฟนเล่น เสียแล้วก็คิดมาก นอนไม่หลับ จนเวลาล่วงเลยผ่านมาได้ประมาณ 3 เดือนนะครับ เงินเก็บที่เคยมีในบัญชี 200,000 กว่า ก็หมดครับ กลัวแฟนรู้ คิดอะไรไม่ออก ยืมเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ไม่มีให้นะครับ ตันไปหมด เพราะอยากตามทุนคืน จึงได้ไปกู้เงินดอกเขามาเล่นนะครับ ในอัตรา10%ต่อเดือน ตอนนั้นผมเอามา 20,000 บาท แรกๆก็เหมือนจะดี ตีตื้นขึ้นมาได้บ้างครับพี่อ๊อฟ แต่พอผ่านไปไม่นาน มันก็เอาคืนจนหมด เริ่มเครียด อยากหนีปัญหา เมื่อคิดอะไรไม่ออก หนักขึ้นทุกๆวัน จึงได้ตัดสินใจบอกกับแฟน สารภาพว่าตัวเองติดพนัน หมดเงินเก็บไป 200,000 กว่า เป็นหนี้อีก 20,000 บาท พอแฟนรู้แรกๆเขาก็ด่า เขาก็ว่า แต่พอนานๆไป เขาก็ให้กำลังใจ และก็ได้ให้เงินผมมาบางส่วน ไปใช้หนี้เขา 20,000 บาท ผมดีขึ้นมากครับ อย่างน้อย ผมเองก็ไม่เป็นหนี้ใคร และต่อไปนี้ ผมจะทำเพื่อแฟนและลูกของผม ตั้งใจทำงาน เก็บเงิน เก็บทอง ลบทุกอย่างออกหมด ไม่ว่าจะเป็นไลน์หรือเว็บพนัน จะไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับมันอีกต่อไป และผมก็ทำได้ครับพี่อ๊อฟ มีกำลังใจจากแฟน เช้ามาทำงาน เย็นก็กลับบ้านนอน วันหยุดก็ไปเที่ยวไปทำบุญ มีความสุขมากครับ แต่แล้วพอเข้าปี 2568 แฟนผมเข้ากะดึก 1 เดือน วงเล็บหัวหน้างานขอให้เข้านะครับ แฟนผมก็เอา เพราะได้ค่ากะแพง ผมตัวคนเดียว เวลาว่างเยอะ ไปจำเพื่อนๆเขาเล่นได้ เขาเติม 500 ได้มา 5,000 อยากได้เหมือนเขาอีก ก็ค่อยๆ แอดไลน์ไปหาแอดมินวงเล็บเว็บพนันนะครับ และแล้วผมก็ได้หวนกลับไปเล่นใหม่ ตลอด 1 อาทิตย์แรกนะครับ ได้กำไรทุกวัน มีสติมากขึ้น มีระบบการจัดการที่ดีมาก ได้แล้วถอนเลย เสียก็หยุดอะไรประมาณนั้นครับพี่อ๊อฟ แต่แล้วพอเข้าอาทิตย์ที่ 2 ก็โดนมันกิน ปั่นยังไงก็ไม่เข้า เริ่มเครียด เริ่มหงุดหงิด ใจร้อน พอไปบ้าน ก็เติมเล่นเรื่อยๆครับ มีเวลาเยอะ แฟนก็ไม่อยู่ด้วย และก็เสียทุกวันครับ และแล้วเงินเก็บรอบใหม่ที่เคยมีในบัญชี 56,000 บาทวงเล็บ จากการได้โบนัสมานะครับ แล้วเงินบางส่วนแฟนก็ให้มาเก็บไว้ด้วย ก็หมดครับพี่ออฟ แล้วก็ไม่พอได้ไปยืมเงินเขามาอีก 13,000 บาท ดอก10%เหมือนเดิมนะครับ ได้เงินมาก็เอามาเล่นจนหมด และณตอนนี้เลย แฟนผมก็ยังไม่รู้ว่าผมกลับไปเล่นพนันใหม่ ผมเสียใจมากครับพี่ออฟ พอจะเป็นคนใหม่สักหน่อย ก็พลาดท่าเสียทีให้กับมัน อยู่เรื่อยๆครับพี่ออฟ พี่ออฟพูดถูกจริงๆ เงินในบัญชีมันคือตัวการสำคัญที่สุด ที่ทำให้ผมเนี่ยอยากได้อยากฝาก แล้วก็อยากเล่น และนับจากนี้ไป ผมจะขอเลิกวันต่อวันครับ ให้กำลังใจผมด้วยนะครับทุกคน ผมจะพยายามให้ถึงที่สุดครับ สู้ๆครับ จบลงแล้วครับ เรื่องราวของน้องผู้ชายคนหนึ่ง เห็นไหมครับ ผมพยายามเตือนพยายามสอนทุกคนเสมอว่า การที่พวกเราทุกคนเนี่ยมีเงินในบัญชีเนี่ยความคิดเนี่ยมันจะเปลี่ยน ไอตอนที่เราไม่มีเงิน เราเห็นโทษของการพนันทุกอย่าง ผมจะพูดอย่างไร ใครจะบอกอย่างไร พวกเราฟังหมด นี่คือการไม่มีเงิน การหมดหรือการตันนะครับ แต่ถ้าวันหนึ่ง เรามีเงินเมื่อไหร่ หรือมีหลักหมื่นหรือหลักแสนเนี่ยไอความคิดอยากได้นิดอยากได้หน่อยเนี่ยมันจะเข้ามาปุ๊บเลย เพราะว่าองค์ประกอบ3อย่างเราไปเห็นนะครับ เพื่อนเราเล่นได้ เขาเติมแค่ 400-500 เขาได้มา 5,000 หรือบางคนได้เป็นหมื่น เราจะเก็บภาพจำเหล่านี้แหละมาไว้กับตัว แล้วที่สำคัญคือเรามีเวลาว่าง เวลาว่างเนี่ยมันเป็นโรงละครแห่งความชั่วสำหรับคนที่เลิกพนันใหม่ๆ จำเอาไว้นะครับ องค์ประกอบที่3มีแล้วยอดเงินในบัญชีเนี่ยเราก็จะคิดว่า ไม่น่าจะเสียหมด ถ้าค่อยๆเล่น หรือค่อยๆเล่นแบบมีสติยังไงก็ได้ แล้วจังหวะที่เราเข้าเล่นปรากฏว่ามันได้กำไรนั่นแหละครับ ตัวนี้แหละมันเป็นตัวบงการนะครับที่ทำให้เราจะต้องมีภาพจำแล้วก็เล่นต่อไปเรื่อยๆแล้วถ้าเสียนะครับไอ้ตัวนี้แหละมันจะทำให้ยอดเงินในบัญชีของเราหมดเกลี้ยงเพราะเราทำตามใจตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ พยายามรักษาพฤติกรรมของตัวเองไปก่อนนะครับให้ยอดเงินในบัญชีของเรา เหลือไข่เป็ดไข่ไก่ ไม่ต้องให้มีความหมายนะครับก็คือเลขศูนย์นี่แหละ ฝากเงินไว้กับใครก็ได้ อย่าโอหังอย่าอวดดีกับพนันออนไลน์นะครับ การพนันออนไลน์เนี่ย มันก็กินพวกเราแบบออนไลน์นะครับไม่มีคำว่าปราณีหรือสงสารหรือห่วงใยพวกเราทุกคนนะครับคุณจะมีเงินหลักไหนก็แล้วแต่มันก็พร้อมจะกินหมดนะครับได้ในทุกวินาทีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมก็ให้กำลังใจทุกคนนะครับณช่วงนี้เวลานี้ก็พยายามอย่ามีเงินในบัญชีนะครับฝากใครไว้ก็ได้รักษาพฤติกรรมไปก่อนเห็นใครเล่นได้ก็ปล่อยเขาไปนะครับเดี๋ยววันหนึ่งเขาก็จะต้องมาหมดเหมือนกับเราอย่างแน่นอนนะครับและต่อไปก็คือการมีเวลาว่างนะครับเอาเวลาว่างไปทำอย่างอื่นอย่ากำหนดพื้นที่ให้กับตัวเองนะครับเพราะว่าเวลาว่าง มันเป็นโรงละครแห่งความชั่ววงเล็บสำหรับคนที่เลิกพนันใหม่ๆนะครับขอให้ทุกคนตั้งใจ เลิกให้ได้ปี 2568 เราจะต้องเป็นคนใหม่ ปราศจากการเล่นพนัน การหวนพนันนะครับ สิ่งที่ไม่ดีต่างๆ ที่เคยเหลวแหลกในอนาคตหรือในปีก่อนๆ ก็โยนมันทิ้งไปในปีนั้น แต่วันนี้เราเห็นแล้ว เรารู้จักโทษของมันแล้ว คลิปก็มีให้ฟัง พยายามฟังแล้ว เตือนสติแล้วนำไปปรับใช้กันทุกๆคนนะครับ โอเคนะครับ ผมต้องขอจบเรื่องราวของน้องผู้ชายคนนี้ ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับ